ทำไมพี่บีส่งหนูมาคะ
เพราะว่าเมื่อวานหนูอาจจะยังไม่โฟกัสพอค่ะ แต่หนูเชื่อว่าพี่ชาน่าจะเห็นศักยภาพในตัวหนู และหนูก็เหลือเป็นสาวเพศสองคนเดียวแล้วด้วย หนูอยากให้พี่ชาให้โอกาสหนูได้ทำแคมเปญเพื่อเป็นตัวแทนของสาวเพศสองทุกคน ที่ทำให้รู้ว่าเราสามารถมาอยู่ในวงการบันเทิงได้
แล้วหนูทำพลาดอะไรคะเมื่อวาน
หนูอาจจะหลุดโฟกัส อาจจะยังไม่มั่นใจมากพอค่ะ แต่หนูเชื่อว่าถ้าหนูได้กลับไป หนูจะพยายามอีกเป็นแสนเป็นล้านเท่า
แล้วหนูล่ะคะ
พี่บีเขาส่งพี่บอสซัมมาเพื่อ เขาเชื่อว่า พี่มาชาไม่กล้าเอาเขาออก เพราะว่าเขาเป็นเหลือเป็นสาวประเภทสองคนเดียวแล้ว แต่สำหรับหนูพี่เกดส่งหนูมาเพราะว่าพี่เกดบอกว่าหนูสู้พี่บอสซัมได้ทุกอย่างค่ะ The Face หาคนที่สามารถเป็นนางแบบ ถ่ายแบบได้เดินแบบได้เป็นนักแสดง หนูเข้าวงการมาตั้งแต่อายุสิบสี่ หนูเชื่อว่าพี่มาชาเขาคงรู้ว่า มันเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะมายืนจุดนี้ได้ แล้วก็ พี่มาชาคงรู้ว่า เวลาเสียลูกทีมไปมันรู้สึกยังไงคะ
พี่เข้าใจนะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ย ก็ตั้งใจกันเต็มที่ แต่เมื่อเดินเข้ามาถึงในห้องนี้แล้วเนี่ย ตามกติกาก็ต้องถูกตัดเป็นหนึ่งคนแหละ อย่างที่น้องพูดก็ถูก กว่าทุกคนจะเดินทางมามันก็ไม่ง่าย และเดินทางมาถึงวันนี้เนี่ย พี่ก็พยายามบอกทุกๆคนบ่อยๆว่า ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วที่เราผ่านคนมาเป็นพันกว่าคน จนมาเหลือเข้ารอบใน สิบห้า คน พี่ก็ยินดีด้วย พี่เข้าใจว่าน้องๆทำเต็มที่ทุกอย่าง เมื่อวานพี่ก็นั่งดูอยู่ อย่างบอสซัมเนี่ย จริงๆแล้วพี่ว่า พี่บีอาจจะวางท่าให้หนูยากไป จริงๆมันควรจะอยู่ในน้ำแล้วชุดอย่างนั้นมันก็ทำยากเกินไป จะเอาฟองไปโปะมันก็ยาก และนั่งหันหลังให้ relax เนี่ย professional อย่างพี่ยังทำยากเลย คือถ้าไม่ pro จริงๆมันก็ ยากอยู่
แต่ถ้าหนูได้กลับไป หนูจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และไม่กลับมาห้องดำอีกค่ะ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง จริงๆพี่ชวนน้องเข้ามาเข้าทีมด้วยใช่ไหม เอาว่าบอสซัม เที่ยวนี้พี่ให้โอกาสหนู ทำให้เต็มที่ ไม่พลอย พี่เสียใจด้วยนะลูก แต่ไม่ใช่ The Face ค่ะ เดินทางต่อไปในชีวิตให้ดีๆพี่เสียใจด้วยนะ
มันก็ไม่จำเป็นว่าสาวประเภทสองต้องได้โอกาสอย่างเดียวปะคะเขาก็มีเวทีของเขา แล้วหนูอะ หนูไม่ควรได้โอกาสหรอเขาเล่นได้บทเดียวคือบทสาวประเภทสอง หนูเป็นผู้หญิงนะพี่หนูเล่นได้ทุกบท
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พี่มาชาจะเล่นเกมอะไร เขาก็จะต้องเก็บคนที่แข็งกว่า ถ้าเขาอยากจะเห็นคนที่เหมาะกับคนที่จะเป็น The Face
ก็อย่างที่น่าจะคิดกันได้อะพี่เกดเขาก็เล่นเกมอะเขาก็คงคิดว่าเม็ดพลอยเจ๋งกว่าบอสซัมแล้วถ้าพี่ชา ฉลาดในการเล่นเกม พี่ชาน่าจะรู้ว่าควรจะตัดใคร แต่ถ้าพี่ชาตัดบี บีก็มีของเด็ดให้พี่ชาแน่นอน
โอ้ย เขามาผิดเกมแล้วล่ะ ดีใจด้วยค่ะคุณน้องยังอยู่ ไม่เป็นไร ไป Game on, bitch. Game on. ไม่พลอย ดูดีกว่าบลอสซัม สูงกว่าบลอสซัม ที่สำคัญเดินแบบดีกว่าบลอสซัมด้วย
พี่ตัดสินจากการที่ดูแล้วว่าใครเหมาะที่จะไปเป็น The Face หรือไม่ใช่ The Face
เขาก็คือมอนสเตอร์ที่ร้ายลึก และเพิ่งแสดงให้เห็นเมื่อเขาได้ชนะ
สรุปว่าตอนนี้ใครเป็นมอนสเตอร์
นี่แหละตัวจริงมันจะออกมาตอนนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม